ที่นักข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by National Style ประจำวันที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยเฉพาะครั้งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวฟุตบอลไทยในช่วงเที่ยงของวันนี้กันดีกว่าครับ ว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยเที่ยงวันนี้ รายที่ สอง ตราด เอฟ ซี ยินดีแข้งติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ ลุยศึกบอลโลกที่ UAE โดยงานที่ทางสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะฮะ ประกาศเรียกสถาพรแดงศรีเข้าแคมป์ทีมชาติไทย เตรียมลุยศึกฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชียกลุ่ม จี ที่ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ โดยงานนี้ทางตราด เอฟ ซี ทีมในศึกไทยลีก สองพันยี่สิบ ที่ร่วงตกชั้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แสดงความยินดีกับทางสถาพรแดงศรีปราการหลังทีมที่มีชื่อติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ของกุนซือญี่ปุ่นอากิระนิชิโนะสำหรับทางสถาพรแดงศรีคนนี้ ถึงแม้จะไม่สามารถช่วยทางตราด เอฟ ซี รอดตกชั้นได้ แต่ผลงานของเจ้าตัวทำได้ดีอย่างมากมาย จนกระทั่งมีชื่อติดทีมชาติไทยชุดใหญ่เป็นครั้งแรกของเขา กับภารกิจสำคัญที่ UAE ซึ่งการติดทีมชาติไทยในครั้งนี้ของทางสถาพรแดงศรีถือเป็นนักเตะตราด เอฟ ซี รายที่สอง ต่อจากทางสิทธิโชติภาโสที่เคยมีชื่อติดทีมชุดใหญ่มาแล้วก่อนหน้านี้นั่นเอง เป็นว่างานนี้คนที่สองของทางทีมชาติไทยนะผมก็เริ่มมาแล้ว รอดูกันต่อไปว่าจะเป็นเช่นไร คนต่อไปจะมาแบบไหนต้องรอลุ้นกัน ก็ฝากติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์นิชิโนะเชียร์ทีมชาติไทยชุดใหญ่กันด้วยครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ อีกนิดเดียวเท่านั้นเองชนาธิปบอกชัดซัปโปโรอยากชนะมากกว่าเสมอคาชิมะนะ โดยงานนี้ควันหลงหลังเกมที่ทางคอนซาเลสโปโรนั้น เปิดบ้านเสมอคาชิมะแอตเลอร์ สุดมันไป สองต่อสอง เกมนี้ชนาธิปสงกสินออกสตาร์ทเป็นตัวจริง และก็เล่นครบ เก้าสิบ นาที ซึ่งมีผลงานที่ดีเป็นอย่างมากมาย และก็มีส่วนร่วมกับประตูที่ได้ของทีมกันอีกด้วยโดยล่าสุดชนาธิปได้ออกมาเผยหลังเกมมาว่า ผมว่าเกมวันนี้ซัปโปโรนั้นพวกเราสู้ได้ดีเป็นอย่างมากมาย นักเตะมีความกระหายที่จะไม่ยอมแพ้ ถึงแม้จะโดนนำก่อนแต่ก็ตีเสมอได้ แต่เอาจริงๆนะเกมนี้ซัปโปโรนั้นอยากชนะมากกว่าเสมอ ซึ่งก็น่าเสียดายมากๆเลยที่ได้หนึ่งแต้มกลับมา ชนาธิปกล่าวถึงเกมนัดต่อไปของเขาที่ต้องเจอกับทางโยโกฮาม่าเอฟมารินอสต้นสังกัดของโกอุ้มมาว่าดีใจนะครับที่ได้เจอกับพี่อุ้ม เพราะไม่ได้เจอกันนานแล้ว เป็นเกมที่ยากแน่นอน เพราะมารินอสที่มีอังเก้ปอสเทโกกู แข็งแกร่งทุกจุด และก็มีเกมรุกที่อันตราย แต่ทางซัปโปโรนั้นไม่กลัว พร้อมคว้า สาม คะแนนเหมือนกันนะนะผมเป็นว่างานนี้เป็นการประกาศศักดานะฮะ ชนาธิปสงกสินคนนี้กลับมาเต็มรูปแบบแล้ว เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ซิโก้ชวนปาร์คฮังซอชมเกมฮองอันยาลาย ที่เปกู โดยควันหลงหลังจากที่ทางโค้ชซิโก้นะผมกิตติศักดิ์เสนาเมืองกุนซือฮองอันยาลาย พาทีมบุกไปเอาชนะ เอช เอช บี ดานังไป สองต่อศูนย์ โดยหลังจบเกมปาร์คฮังซอกุนซือทีมชาติเวียดนามเดินลงมาในสนามเพื่อแสดงความยินดีกับทางโค้ชซิโก้ในเกมดังกล่าวล่าสุดทัพฮองอันยาลายได้เดินทางกลับไปที่จังหวัดยาลายนะฮะ และก็โค้ชซิโก้คนนี้ก็ได้พบกับทางปาร์คฮังซอกันอีกครั้ง โดยเจ้าตัวได้สนทนากับทางกุนซือทีมชาติเวียดนาม พร้อมกับโพสต์ข้อความลงบนโซเชียลมีเดียมาว่า Welcome to Pleiku Stadium Anytime Sir เชิญโค้ชปาร์คมาชมเกมที่สนามเปียกูได้ตลอดเวลาเลยครับ โดยทั้งมีแฟนบอลชาวไทยและก็เวียดนามมาคอมเมนต์กันอย่างล้นหลามกันเลยทีเดียวสำหรับโปรแกรมนัดต่อไปของทางฮองอันยาลายนั้น จะเปิดบ้านรับมือนำดินในศึกวีลีกหนึ่ง สองพันยี่สิบเอ็ด ในวันจันทร์ที่ สิบสอง เมษายนที่ถึงนี้ จะเตะกันเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไป ใครแฟนโค้ชซิโก้ก็ตามติดรับชมแล้วก็ร่วมเชียร์กันได้นะครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ สมาพันธ์ฟุตบอลโดนบุกฟีฟ่าสั่งแบนปากีสถาน โดยนี้ทางสมาพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือว่าฟีฟ่าประกาศลงโทษแบนสมาคมฟุตบอลปากีสถานหรือว่า พี เอฟ เอฟ ห้ามเข้าร่วมการแข่งขันรายการนานาชาติฟีฟ่ารับรองทุกรายการ นอกจากนั้นยังระงับการสนับสนุนด้านต่างๆกับทางปากีสถานโดยมีผลทันที เนื่องจากปากีสถานนั้นถูกแทรกแซงการทำงานจากบุคคลของรัฐบาล และก็ไม่มีอิสระในการบริหารการจัดการองค์กรให้เป็นไปตามนโยบายของฟีฟ่าที่มีแนวทางการดำเนินการอย่างชัดเจน ซึ่งการสั่งลงโทษแบนสมาพันธ์ฟุตบอลปากีสถานในครั้งนี้ของทางฟีฟ่านั้นนับเป็นครั้งที่สามของทางสมาพันธ์หลังตลอดระยะเวลาที่ผ่านมามีปัญหาเรื่องดังกล่าวมาโดยตลอดนะส่วนการปลดล็อกโทษแบนนั้นยังไม่มีกำหนดการซึ่งช่วงเวลานี้ฟีฟ่าจะยังงดการสนับสนุนต่างๆนะฮะต่อไปเกี่ยวกับความช่วยเหลือของทางสมาพันธ์ฟุตบอลปากีสถานขณะเดียวกันก็มีรายงานเพิ่มเติมมาว่าเหตุการณ์ลงโทษในครั้งนี้ต้นตอนั้นมาจากอาการประท้วงในลาฮอลซึ่งกลุ่มผู้ประท้วงได้บุกเข้าไปในสำนักงานที่ทำการของทางสมาพันธ์และเข้าควบคุมสถานการณ์ที่ดังกล่าวทั้งหมดเลยสำหรับทางปากีสถานปัจจุบันในแรงกิ้งฟีฟ่านั้นหลังอยู่อันดับที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าของโลก เกมนัดที่เป็นทางการของฟีฟ่าล่าสุดของปากีสถานนั้นเกิดขึ้นในวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน ปี หกสาม ในศึกฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบแรก เกมนั้นพ่ายกับทางกัมพูชาไป หนึ่งต่อสอง โดยทำการแข่งขันที่ประเทศกาตาร์นั่นเองนะนะผมเป็นว่างานนี้นะฮะดูแล้วเนี่ยฟีฟ่าสั่งแบนปากีสถานคงเป็นงานใหญ่อย่างแน่นอนต้องรอดูกันต่อไปว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดยังคงต้องตามหาแข้งต่างชาติที่ใช่กันต่อไป โดยงานนี้ปิดฉากฤดูกาลได้ครบทุกรสชาติจริงๆนะฮะสำหรับทางบุรีรัมย์ในฤดูกาล สองพันยี่สิบ นี้ที่เพิ่งลงจบไปหมาดๆโดยปราสาทสายฟ้าเริ่มต้นด้วยฟอร์มที่ไม่ค่อยดีนักและเกิดการเปลี่ยนแปลงนักเตะต่างชาติแบบยกเซตถึงสองรอบจำนวนทั้งหมดถึง สิบสอง คนที่ลงสนามให้กับทางบุรีรัมย์ในซีซั่นนี้สำหรับนักเตะต่างชาติโดยเริ่มจากชุดแรกเมื่อต้นปี สองพันยี่สิบ ที่มีอันเดส ตูเยส กองหลังชาวเวเนซุเอลา จองแจยอง กองกลางชาวเกาหลีใต้ ริคาโด บูเอโน นารุกชาวบราซิล และก็แบร์นาโด คูเอสตา กองหน้าชาวอาร์เจนตินา โดยก่อนที่ทั้งสี่รายนั้นจะต้องออกจากทีมไปนะครับในช่วงที่ฟุตบอลไทยนั้นเว้นจากการแข่งขันไปกว่า หก เดือน จากสถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า ในช่วงแรก และก็ได้อีก สี่ นักเตะต่างชาติเข้ามาใหม่ หลังจากที่กลับมาเตะกันอีกครั้ง ซึ่งคราวนี้เป็นนักเตะสไตล์ยุโรปตะวันออกทั้งสิ้นเลยไล่ตั้งแต่มาโกเซโปวิชกองหน้าชาวเซอร์เบีย คิดี้คันยุก เพลย์เมเกอร์ชาวอิสราเอล อักบาอิสมาตุลเยฟ กองกลางเชิงลับชาวอาอุซเบกิสถาน และก็เรนาโตเคริช กองหลังชาวโครเอเชีย แต่ทั้งสี่รายนั้นยังไม่เคยผ่านเกณฑ์การประเมินเลย ตามความคาดหวังของทางสโมสร และการเข้ามาของอเล็กซานเดร์กามาที่มาคุมทัพซอกกราวอีกครั้ง ก็ทำให้ตัวต่างชาติกลับมาอยู่ในโหมดชาวแซมบ้า บ้านเดียวกับทางกาน่ากันอีกครั้ง ในช่วงตลาดนักเตะไทยลีกรอบที่สามของซีซั่น สองพันยี่สิบ นี้ โดยสี่แข้งใหม่ที่เข้ามาได้แก่สามนักเตะชาวบราซิล เริ่มจากดีเกากองหลังล่างยักษ์ ไมคอน มาเกส นารุกวัย สามสิบเอ็ด ปี และก็ซามูเอล โปรซากอนคันเวส กองหน้าวัย สามสิบ ปี บวกกับกองกลางโควต้าเอเชียอีกราย คือแบรนดอน โอนิล มิดฟิลด์ตัวรับดีกรีทีมชาติออสเตรเลีย ซึ่งแม้ทางสโมสรบุรีรัมย์จะโชว์ฟอร์มได้โดดเด่นในช่วงเลกที่สอง ที่สามารถกระโดดจากอันดับกลางตารางคะแนน มายึดรองแชมป์ได้ และก็คว้าตั๋วไปลุยศึก เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกรอบเพลย์ออฟได้สำเร็จ แต่การพลาดเป้าหมายที่สำคัญที่สุดก็คือแชมป์ เอฟ เอ คัพที่ต้องพ่ายกับทางทีมเต็งสี่ในรอบรองชนะเลิศอย่างทางชลบุรี เอฟ ซี ไปหนึ่งต่อสอง เมื่อวันก่อน ทำให้ทางซอกกราวนั้นต้องย้อนกลับมาดูตนเองกันอีกครั้ง ว่าทรัพยากรนักเตะในชุดปัจจุบันของพวกเขาเพียงพอสำหรับการลุ้นแชมป์ในซีซั่นหน้าหรือไม่ เพราะหากยังแพ้ฉลามชลที่เต็มไปด้วยเด็กดาวรุ่งเกือบทั้งทีม แถมชลบุรีในเกมดังกล่าวนั้นมีนักเตะต่างชาติใช้งานได้เพียงแค่สองคน โดยมีคนหนึ่งเป็นกองหลังโควต้าอาเซียนด้วยซ้ำไป คือจูเนียร์เอสตาล และก็อีกรายก็คือกองหน้าบราซิลอย่างเอลิอันโดกอนซากา แล้วจะไปหวังอะไรกับการคว้าแชมป์ลีกในฤดูกาลหน้าที่ต้องแข่งระยะยาว ซึ่งหากไล่ไปทีละคนสำหรับนักเตะต่างชาติที่มีอยู่ของทางบุรีรัมย์ก็ต้องยอมรับว่าก็น่าจะยังไม่สุดนะฮะและก็ไม่ผ่าน เค พี ไอ ของผู้บริหารอย่างแน่นอน ซึ่งถ้าพูดกันภาษาวัยรุ่นแฟนบอลบุรีรัมย์ก็คงต้องบอกว่าคิดถึงช่วงเวลานั้นตอนนั้นก็ดีนะไม่รู้ว่าปราสาทสายฟ้าที่แข็งแกร่งนี้จะใช้เวลาอีกนานแค่ไหนในการตามหาคนที่ใช่จะมาทันทีในฤดูกาลหน้าหรือไม่หรือต้องรอเกอร์ไปอีกปี เดี๋ยวเรามาดูกันในช่วงตลาดนักเตะครั้งนี้นะผมว่าจะมีใครเข้ามาเสริมทัพอีกไหมต้องรอลุ้นกัน และนี่ก็เป็นที่นักข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by National Style ประจำวันที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยเฉพาะครั้งฟุตบอลไทยครับ